ครับวันนี้เราจะพาทุกท่านมาเที่ยวป่าต้นน้ำบ้านน้ำราดนะครับ เดินนะครับ ไปประมาณ 300 เมตรนะครับ เราก็จะถึงจุดนี้นะครับ จุดที่เราสามารถจะเล่นน้ำชมปลาได้ จุดนี้เป็นจุดที่สวยงามมากนะครับ น้ำใสสีฟ้า เราก็เดินชมบรรยากาศไปเรื่อยๆนะครับ ตรงทางเดินนะครับ ก็จะมีปลา มีต้นไม้ พันไม้ต่างๆ ให้เราได้ชื่นชมธรรมชาติ เดินไปเรื่อยนะครับ ก็จะมี จุดที่เราสามารถ ลงเล่นน้ำได้ตลอดเลยนะครับ ถ้าเราสามารถมาได้ในวันธรรมดาก็จะดีมากเลยนะครับ ผู้คนก็จะน้อย นะครับ ดูในน้ำนะครับ มีปลามากมาย เพื่อนร่วมทริปของเราเองครับผม 2 คน เป็นไงครับ ถูกใจนะครับ วันนี้ได้ชมน้ำใสๆ ไหลเย็น บรรยากาศดีมากๆเลยครับ อยากให้ทุกท่านได้มาเจอบรรยากาศแบบนี้นะครับ ดูสิครับ ป่าเขาลำเนาไพรนะครับ ธรรมชาติที่สมบูรณ์ของป่าต้นน้ำ บ้านน้ำราด อำเภอคีรีรัตน์นิคมนะครับ จังหวัดสุราษฎร์ธานี ก่อนจากกันนะครับ ตอนนี้ก็ถึงจุดทางออกแล้วนะครับ ก็จะมีจุดเล่นน้ำและจุดขึ้นเรือ เราก็กำลังจะกลับกันแล้วนะครับผม ตอนนี้ก็เตรียมตัวบ๊ายบายป่าต้นน้ำบ้านน้ำราด โอเคครับ แล้วเจอกันใหม่ครับผม บ๊ายบาย ยังไม่จบนะครับ คลิปต่อไปมีใต้น้ำด้วยนะ